สวัสดีครับ ผม นายพงษ์นรินทร์อินยพรหมครับ ชื่อเล่นชื่อน้องเฟิร์สครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมบริษัท BASF ไทยจำกัดนะครับผม วันนี้ครับเราอยู่ในแปลงหอมนะครับผมตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับผมวันนี้เราอยู่ในแปลงของ
ชูชัย
พี่ชูชัยนะครับ หรือชื่อเล่นชื่อว่า
อบต.ชอยที่เขาเรียกกันนะ
อบต.ชอยนะครับในคนในพื้นที่ตำบลด่านพัตะโกเขาจะเรียกกันนะครับผม ผม ขออนุญาต เข้าเรื่องเลยแล้วกันครับผม ตอนนี้ หอมครับในตำบลด่านพัตะโกตรงนี้ครับก็คือมีประสบปัญหาในโรคอะไรบ้างครับผม
ตอนนี้ที่รุนแรงอยู่ก็แอนแทรคโนสนะครับ
ที่เจอแบบว่ารุนแรงก็เป็นแอนแทรคโนสนะครับ
บางแปลงก็ไม่ได้ขายกันนะครับ
บางแปลงถึงกับไม่ได้ขาย
ฉีดยาทิ้งเลย
โอเคครับผมผมขอถามก่อนว่าแล้วพี่มีวิธีการป้องกันและรักษายังไงครับผมถึงหอมของพี่ยัง อยู่ดี แบบนี้
ฉีดเฮดไลน์ครับ
ใช้เฮดไลน์เป็นหลักนะครับผมก็อัตราที่ใช้ครับใช้เท่าไหร่
100 ซีซีต่อ200 ลิตร
100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับผม ผมขอถามความพึงพอใจของพี่ครับใช้ตัวเฮดไลน์แล้ว ป้องกันและรักษาโรคแอนแทรคโนสเนี่ยใช้แล้วมันดียังไงครับ
ผมก็ว่ามันดีครับ
มันดี
ก็ดีครับ
สามารถ control โรคแอนแทรคโนสอยู่นะครับเนาะ
อยู่ครับอยู่
โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะสอบถามความพึงพอใจของพี่เนาะจากเป็น คะแนนนะผมเต็ม10พี่ให้เท่าไหร่ครับผม
ก็เอาไปเท่าไหร่9
9 คะแนนนะครับผม โอเคครับผมสุดท้ายแล้วครับผมอยากให้พี่ฉ่อยครับฝากถึง เกษตรกรที่รับฟังอยู่ที่บ้านผม ที่เจอปัญหาของโรคแอนแทรคโนสในหอมอยู่ ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนดีครับผม
ก็ผมก็อยากให้ เกษตรกรเอาไปลองใช้กันเลยครับเฮดไลน์ครับผมก็ว่ามันใช้ได้ครับ
ในอัตราเท่าไหร่ครับผม
100 ซีซีต่อ200 ลิตรครับ
โอเคครับผม สำหรับ ในเรื่องของแอนแทรคโนสในหอมนะครับก็ไว้ใจตัวเฮดไลน์ได้ครับก็ ถ้าฉีดเป็นเป้ครับก็จะแนะนำที่อัตรา 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับหรือว่าถ้าฉีดเป็นถังก็ 100 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับผม อันนี้ก็เป็นอัตราทั้งป้องกันและรักษาโรคแอนแทรคโนสในหอมนะครับผม วันนี้ ก็ขอบคุณพี่ฉ่อยมากนะครับผมที่ เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเรานะครับผมต้องขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ใช่ไหม
BASF. We create chemistry.